นี่ครับมาต่อกับวิธีการทำตู้ซับบลูทูธนะครับนี่ครับดูไว้เพื่อเป็น ข้อมูลดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับนี่ครับช่องที่ว่าด้านหน้าดอกซับนะครับเราตัดออกแล้วเราก็ต้องเก็บไว้นะครับ ไม้ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นแบบนะครับ เพื่อเป็นแบบไปตัดอะคริลิกนะครับ เพื่อที่จะมา แปะด้านหน้านี้นะครับ เนี่ยครับเวลาเราใส่อะคริลิกเราก็จะใส่ไม้ค้ำไว้นะครับด้านล่างก็จะตีเป็นกรอบไว้นะครับ ขยะลงไปนะครับ ขยะลงไปสัก 12 มิลหรือตามที่ว่าเราจะใส่แผ่นอะคริลิกน้อยใหญ่ขนาดไหนนั่นแหละครับหนาบางขนาดไหนนั่นแหละครับ นี่ครับต่อมาแล้วก็หลังจากที่เราเจาะแล้วนะครับ เจาะดอกแล้วเราก็ขัดนะครับรูปลบเหลี่ยมลบอะไรออกนะครับ ดีๆนะครับ นี่ครับขัดลบเหลี่ยมลบอะไรออกนะครับ ตรงที่มีขุยมีอะไรนะครับ แล้วก็ก่อนจะทำสีหรือว่าก่อนจะหุ้มหนังนะครับ เนี่ยครับเราก็ต้องขัดออกก่อนนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดลบเหลี่ยมออกก่อนนะครับ แล้วก็เป่าลมเป่าอะไรออกดีๆนะครับนี่ครับก่อนจะทากาวติดพรมติดหนังก็ว่ากันไปนะครับ นี่เป็นไม้แปะด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นลายซาวเลยนะครับลายซาวด้านหน้าที่เราออกแบบไว้นะครับนี่ครับ ที่ช่างแม็กออกแบบไว้แล้วก็ตัดตามนะครับ นี่ครับ ตัดตามลายนะครับ ตัดตามลายที่ว่าเราเขียนลายไว้แล้วนะครับ เราอยากได้ลายแบบไหนก็ขึ้นอยู่ขั้นตอนนี้นะครับขั้นตอนที่ว่าเราจะ ชอบลายแบบไหนเราก็ต้องขีดต้องเขียนเอานะครับนี่ครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะแล้วก็ใช้จิ๊กซอว์ตัดตาม ลายเส้นที่เราเขียนไว้นะครับ เนี่ยครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้บาง ที่ทุกวันนี้เขามีเครื่อง CNC หรือเครื่องเจาะนะครับเครื่อง CNC ก็คือเขียนแบบ ลายใส่กระดาษแล้วก็ ลงใส่คอมแล้วก็ วางไม้ แป้นนี้เข้าเครื่องมันก็จะออกมาตามลายเลยนะครับ แต่นี่เราทำแบบ ยุคดั้งเดิมนะครับ ก็คือตัดลายโดยใช้จิ๊กซอว์นะครับนี่ครับ เขียนลวดลายนะครับ ตรงไหนเราชอบแบบไหนแล้วก็สามารถเขียนได้เลยนะครับ เขียนแล้วก็ตัดจิ๊กซอว์ตัดตามเส้นนะครับ เราก็จะได้ลวดลายนะครับ เวลานั้นเราก็จะนำไม้ที่เราตัดเป็นลวดลายเนี่ยครับ มาขัดมาถูแล้วก็ทากาวหุ้มหนังนะครับ เราก็สามารถอยากได้สีสันแบบไหนเราก็สามารถทำได้นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ กับวิธีการทำนะครับ วิธีการประกอบนะครับ นี่ครับช่างแม็กก็ จะตัดตามลายที่ว่าได้เขียนไว้แล้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ให้เหมือนกันนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับ ให้เหมือนกันนะครับ ไม้ที่ตัดออกมาเราต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อที่จะไปหุ้มหนังเพื่อที่จะทำลายนะครับเนี่ยครับ ตัดออกมาแล้วก็ต้องนำไปขัดนะครับ ลบเหลี่ยมลบอะไรนะครับ เนี่ยครับให้เข้ามุมเข้าอะไรดีๆนะครับ เวลาหุ้มหนังเข้ามาแล้วก็จะได้ลงตัวนะครับนี่ครับ ลายที่เราเขียนไว้นะครับเราก็มาตัดตามลายที่เราวาดไว้นั่นนะครับ ก็คือการทำลายซาวหน้าตู้นะครับ เหมือนกันนะครับจะเป็นเครื่องเสียงในรถก็เช่นกันนะครับถ้าเราเป็นลายซาวเราก็จะทำแบบนี้นะครับเขียนลวดลายแล้วก็ตัดตามลวดลายที่เราเขียนไว้เราก็จะได้แบบนั้นนะครับนี่ครับ ตัดนะครับสองข้างเขียนเหมือนกันแล้วก็มาตัดออกนะครับให้ได้เหมือนกันนะครับนี่ครับ หลังจากนั้นก็นำไปขัดนะครับลบเหลี่ยมเพื่อที่จะนำไปหุ้มหนังทำเป็นลายนะครับเราจะตัดสีลายก็ตัวนี้นะครับ อาจจะใส่สีดำสีแดงหรือสีไหนก็ ตัดลายได้นะครับก็คือพวกลวดลายพวกนี้ที่ตัดออกมาเนี่ยครับจะนำไปหุ้มหนังนะครับ นี่ครับกับวิธีการทำนะครับนี่ครับใครอยากได้ลายไหนลวดลายแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับการเขียนลายของเราตั้งแต่ทีแรกนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวด้านหน้าเลยนะด้านหน้าตู้นะครับเป็นลายซาวนะครับเราใช้ไม้12มิลนะครับ นี่ครับมาตัดเป็นลายนะครับ ถ้าใช้ไม้หนากว่านี้ก็ได้เช่นกันนะแต่ว่ามันจะตัดยากนะครับ เราก็ใช้ไม้9มิลหรือ12มิลก็ได้หรือ10มิลก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะใช้ไม้หนาไม้บางนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาขีดเขียนลายนะครับสองข้างให้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าอยากได้ลายสองข้างเหมือนกันหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนกันเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับนี่ครับขึ้นอยู่กับเราชอบว่าเราจะชอบลวดลายแบบไหนนะครับ ตัดออกแล้วก็นำไม้ที่ตัดออกมาไปขัดไปรูปนะครับให้มัน ไม่เป็นขุยไม่เป็นไรนะครับเวลาหุ้มหนังออกมามันก็จะได้สวยนะครับเนี่ยครับแล้วว่าเวลานำไปประกอบเข้าที่เดิมมันก็จะ ได้เข้าง่ายนะครับถ้าเราลบเหลี่ยมออกแล้วนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเขียนเป็นลวดลายก็ลบเหลี่ยมออกครับ นี่ครับเวลาเราวางประกอบก็จะประกอบวางลงอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ลวดลายแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวมีลายมาใส่ก็คือเป็นลายหุ้มหนังนะครับเราก็จะนำมาวางตามช่องที่เราตัดออกนี่นะครับหุ้มหนังสีนั้นสีนี้เราจะได้สีไหนแล้วก็หุ้มหนังสีนั้นเลยนะครับ นี่ครับพวกช่องพวกนี้นะครับก็คือจะนำไปหุ้มหนังแล้วก็นำมา ยัดใส่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลายซาวที่สวยนะครับนี่ครับ ก็คือตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนที่เหลือเราค่อยไปหุ้มหนังมาใส่ไปยัดใส่อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับตัดแล้วทุกช่องเราต้องมาขัดออกนะครับลบเหลี่ยมลบมุมออกนะครับเวลาหุ้มหนังมาแล้วถึงจะใส่ง่ายนะครับ เนี่ยครับ ก่อนการทำอะไรเราต้องขัดก่อนนะครับให้มันดูสวยๆนะครับ ให้ ไม่เป็นเหลี่ยมเยอะ เวลาหุ้มหนังมาแล้วมันจะได้จับยัดเข้าง่ายนะครับเวลามาประกอบเข้าที่เดิมนะครับเนี่ยครับ ต้องลบเหลี่ยมออกดีๆนะครับ นี่ ช่างแม็กก็จะนำทัมเมอร์มาลบเหลี่ยมอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับ ลบให้มันเข้ามุมง่ายนะครับ นี่ครับ หลังจากตัดแล้วเนี่ยครับไม้พวกนี้นะครับที่เราตัดออกมาเราก็ต้องมาขัดมาอะไรนะครับ ดีๆนะครับ เพื่อเวลาหุ้มหนังแล้วมันจะได้เข้าง่ายๆนะครับ เวลาจับยัดใส่ที่เดิมแล้วมันจะได้ง่ายนะครับ กับลวดลายพวกนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการทำ ลวดลายตู้บลูทูธนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลนะครับ สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ 0838473535 นะครับ กับทีมงานแอบดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ รับประกอบ ทุกรุ่นทุกขนาดทุกยี่ห้อรถนะครับ นี่ครับ โดยทีมงานแอบดังนะครับของช่างแม็กนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ นี่ครับดูไปนะครับเผื่อใครอยากทำเอง เนี่ยครับเวลานำมาประกอบหุ้มหนังแล้วนำมาประกอบมันก็จะได้ลงง่ายๆนะครับให้เราขัดนะครับ ขัดตามเหลี่ยมตามมุมพวกนี้นะครับ ขัดแล้วหรือเราจะใช้ timer ลบอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับลบมุมลบเหลี่ยมมันนะครับ นี่ครับเป็นลวดลายที่ตัดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปหุ้มหนังนะครับ แล้วก็นำมายัดที่เดิมแบบนี้นะครับ อยากใส่หนังสีอะไรพื้นหนังสีอะไรลวดลายสีอะไรก็สามารถทำได้หมดนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่ปีนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใส่ปีนะครับ นี่ครับลวดลายพวกนี้ที่ตัดออกนะครับ โอเคครับดูไปเรื่อยนะครับ นี่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับ